อืม
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่10เด้วันที่9
ที่10
วันที่10มีนาครับ คือกับผมนายอาคมนามวงศาหรือว่าแขกหลอด วันนี้จะไปหาพ่ออยู่โรงพยาบาล
ไปกับไผ
ไปกับเมียครับกับพี่นางกับ ไอ้แต่ว่าซึ่งขับรถไปก่อนแล้ว มื้อนี้หนุ่มเอ็ดหรือว่าแขกสิมาเปิดใจ เรื่อง ที่มีทางเนี่ยก็เขาเอิ้นทางโลกกับทางธรรมเนาะ แล้วก็ทางหมอเพิ่นเอิ้นอิหยังก็ เรื่อง พ่อสงกรานต์เป็นอยู่ซุมื้อนี้ก็ทางหมอบางทีก็ว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้เนาะ แต่ว่า อังเที่ย ผมเข้าไปนั่ง หาผู้นั้นผู้นี้ผู้นั้นผู้นี้เว้าฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ผมก็เลยไปหา เพิ่นเป็นปู่เพิ่น ว่าไง หมอดูเว้าจั่งซี้ล่ะ ผู้เพิ่นรู้ผู้เพิ่นเห็น
เป็นพระหรือเป็นคนธรรมดา
เป็นก็เป็นธรรมครับมื้อเช้านี่เป็นธรรม
ถ้ำเป็นถ้ำบ่
แม่นเป็นธรรม เพิ่นก็เลยเว้ามาว่า เรื่องจั่งซั้นจั่งซี้อันนี้ก็บ่ไปก้าวก่ายไปถึงผู้นั้นผู้นี้นะครับเนาะ ก็คือพ่อสงกรานต์เราเป็นคนคำสั่ง ตั้งแต่ที่แรก ว่าไงอยู่หม้องโดมพุ่นละ พ่อสงกรานต์เราเป็นคนคำสั่งว่าให้เขาไปถมหม้องหั้นหม้องนี้ ตัดไม้บัดนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดว่าไงถือของต้อง ซึ่งพ่อสงกรานต์เลยก็เลยล้มก็เลยสิพอเดือนแล้ว บัดนี้ ไปเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็บ่ทันหายครับ
ว่าแต่เราข้อตกหมอน
แม่นว่าแต่เลาคอตกหมอนก็บ่ บัดนี้ผมก็เลยไปหาเพิ่นมื้อเช้านี้ กับพี่ยงยุทธกับพี่ลำพันธ์ เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้ โอ้เอาคืนยากพะนะลักษณะ เอาคืนยากแบบใดอันนี้ก็บ่ลึกเนาะครับเนาะบอกให้ผ่าน บางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะบ่เชื่อจั่งซี้นะ แต่ว่าในตัวผมนี่ ถึงผมจะเป็นจั่งซี้แต่ว่าผมก็ยึดหลัก ในทางธรรมอยู่แล้ว หมายถึงว่าพ่อสงกรานต์เป็นคนคำสั่งเขาเลยมาเตะพ่อสงกรานต์ ซึ่ง เพิ่นว่าโอ้ เพิ่นสั่งลูกน้องมาเฮ็ดพะนะมาสองคน เพิ่นเอิ้นมาถามเลยมื้อเช้านี้ ว่านี่ สิแก้แบบใดล่ะปู่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นอยากได้บุญบวชพะนะ คุณเจพ่อ รับทราบบ่นี่บุญบวช
อืม
คืออยากได้กองบวช กองบวชอยู่หม้องใด อยู่ ให้ผมไปบวช ผมไปบนครับ คือกับบนอยู่หันนี่ เฮ็ดจั่งใดพอผมสวงผมเศร้า พอสงกรานต์เนี่ย ให้เราลุก มาได้จากโรงพยาบาลปั๊บ ผมก็บ้าไปแล้วผมสิบวช15 มื้อ เพราะว่า แนวทางก็คือมีเพิ่นวางสิแหมเหลือผมผู้เดียว ไม่ผู้ลูก3-4 คนเพิ่นบ่ให้ผู้อื่นบวชนะครับนะ เพิ่นก็เลยให้ผมบวช บัดนี้เรื่องนี้แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกขึ้นมาอีกคำหนึ่ง วันพอสงกรานต์ออก อันนี้ผมก็บ่รู้ครับเนี่ย เพิ่นว่าขวัญเราออกมา2 มื้อแล้วพะนะ บัดนี้ผู้ ลูกหลานสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเฮ็ดให้พ่อขึ้นมาได้จั่งซั้นจั่งซี้ก็เว้าเพิ่นไป มันว่าหยังเพิ่นก็เลยเอิ้นให้เดี๋ยวนี้นี่ เว้าไง นำขวัญ กลับคืนไปให้พ่อ
บ่ได้พาไป
พี่อำนาจกับพี่รวันครับ นำขวัญขึ้นไปให้พ่อครับ
วันอยู่ไสบัดนี้
เดี๋ยวนี้อยู่หอผา
อืม น้ำผีน้ำบ้านหรือน้ำพอหยุด
เมื่อเช้านี่แม่สุภาพแม่บ่ได้มาหรอกแต่ว่าเพื่อ ให้ห่วย นำขวัญขึ้นไปให้พ่อ แล้วผมนั้นไปหาพ่อจักเที่ยลักษณะไปเลย คือหมอ เขาห้ามให้ญาติเขา เพราะว่า คนป่วยจากสารคามบางช่วงโควิดดังๆว่าหั่น ญาติ บ่ให้เขายากครับ หาแนวทางแบบใดกับเขาบ่ได้ ถ้าแม่นไปได้ ผมก็เฝ้าพ่อตั้งแต่มื้อแรก บัดนี้ ผู้ใดก็ไปบ่ได้บัดนี้เอาไปเอามาพ่อเลาก็ป่วยแม่นบ่น่ะ เลาก็น้อย หนึ่งคนป่วยเนาะต้องการกำลังใจ แต่ว่า ไปบ่ได้มาหาไผก็บ่ได้ พ่อเลาเลยคิด ฮอดบ้านคิดฮอดเมียคิดฮอดลูก แฮ่งจ่อยกินข้าวก็บ่ได้
เขาเจ้าให้เขาทางสายยางแล้วแม่นบ่
แม่น บัดนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยไปหาหลวงพ่อ คือหลวงพ่ออยู่บ้านหนองกูเพิ่นว่า พ่อนี่เลาถือเขาของต้องละเพิ่นก็บอกมาตรง ซึ่งเพิ่นไปนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วนอนแบบว่าบ่ค่อยรู้สึกตัวแหม อันนี้ก็บ่ถือว่า ให้พี่น้องคิดว่าถ้าเราเป็นร้ายแรงหรือบ่ร้ายแรงก็บ่ทันได้อธิบายนะครับเนาะ แต่ว่า ผมก็เลยไปดูดวง บ่ไงไปกับแม่ไผ เพิ่นก็เลยให้เฮ็ด จั่งซั้นจั่งซี้แต่งตามที่เพิ่นบอกนั่นล่ะ พอผมไปเฮ็ดปั๊บ มาฮอดบ้าน แม่สุภาพก็เลยว่า พ่อมื้อนี้พ่อบ่ได้ตัวพะนะ ขนคิงลุกยาบเลยพี่น้อง แต่ว่าเฮาไปนี่ไปฮอดโรงพยาบาลจั่งสิได้เข้าบ่ได้เข้าหรือว่าแบบใดเพราะว่าพี่สะใภ้กับ อ้ายเจ้าของ ไปพ้อกันอยู่พุ่น เพราะว่าเพิ่นก็สิมาให้ถ่ายดอกเนาะแม่นบ่
ไม่ไทย
อันนี้ก็
ขนาดรักถ่ายรูปซื่อ
โปรดติดตามกันต่อไปครับ ว่าชีวิตครอบครัวของเรามันสิเป็นจั่งใดครับ ร้อนเย็นเป็นสุขแบบใดให้พี่น้อง เป็นกำลังใจครับ ถึงผมจะบ่ โลกโซเชียลผมบ่ค่อยเข้าค่อยออกปานใด ก็ คือเก่าล่ะครับ แขกหลอดก็ยังเป็นแขกหลอดมายังค่ำครับ
เจ้าถามว่าสิกลับไปเล่นง่ายบ่ตลกน่ะ
ผู้ใดสิเป็นแบบใดก็ตามครับช่วงนี้คือผมเฮ็ดให้พ่อผมหายก่อน ผมเอาพ่อผมคืนมาก่อนเอาตรงรวด คือพ่อนี่ ว่าไงไปทางเขาจักหน่อยจั่งซี้แหม อันนี้เรื่องนี้ก็เฮาสิบ่ขออธิบายไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็เว้าให้พี่น้องฟังส่ำนี้ล่ะ ก็ประมาณนี้แต่ว่าไปนี่ พอมื้อวานนี้แม่เราไปลำไสก่อนไปลำอำเภอหยังก่อน
คือเห็น
อำเภอเพ็ญอุดร แม่ก็เลยแวะเข้าไปครับลูกจักคนมึงถึง3คนบ่ แต่ว่าผมบ่ได้เข้าไปผมอยู่บ้าน ถามหาผม ซึ่งในเมื่ออยู่เพิ่นป่วย ผมก็บ่ได้เข้าไปเนาะเพราะว่ามื้อวานนี้ผมก็บ่ ไปหาแม่สุภาพอยู่แต่ว่าแม่สุภาพไปพุ่นเด้ ไปนั่งอยู่นำแม่สุภาพมื้อวานนี้ เห็นพี่เนาะ
แบบ
เพราะว่า ทางเที่ยมันก็มีหลายเรื่องเนาะ คัน อธิบายไปหลายก็ มันสิเป็นการดราม่า หรือว่าเป็นการ คนเชื่อก็มี คนบ่เชื่อก็มี ผมก็เลย สิเว้าให้พี่น้องฟังส่ำนี้เพราะว่า
เราสิบวชจักมื้อก่อน
15มื้อ
บวชวัดใด
บวชอยู่วัดโนนอ้อมแก้วครับ เพราะว่าผมเคยได้สัก ไว้กับหลวงพ่อ สัจจะไว้กับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อ หลวงพ่อน้อมนั่น เป็นพระที่ มีหยังผมสิไป อยู่กับเพิ่นครับมีหยังเพิ่นก็เอิ้นใช้ ก็เลยว่า แม่นอ้ายแม่นน้องหรือแม่นผู้ใดสิไปบวชอยู่วัดใดแบบใดแบบใด ผมบ่หนีจากหลวงพ่อดอก ผมสิคันแม่นผมบวชหรือว่า แบบใดแบบใดผมก็สิมาหาหลวงพ่อคือเก่า
คือสิบวชน้อยแท้
คือคันบวชหลายเพิ่นว่าจั่งซี้แหมคันให้บวชพรรษาหนึ่ง มันก็บ่ได้
เป็นหยัง
จั่งใดล่ะ มันสิโดนเพิ่นว่า ที่แรกคุณแม่สุภาพว่าสิให้บวช9 มื้อ บัดนี้ปู่นี่เพิ่น ก็เลยสิให้บวช เอา15ขอ 15
ถ้าสมมุติว่าบุญบวชมีก็สิบวชได้ ไปเรื่อยๆแม่นบ่บ่จำกัดว่าแต่15มื้อแม่นบ่
บ่ล่ะก็หาคิดฮอดเมียนี่เฮ็ดจั่งใด
ก็คิดฮอดก็อดเอาตั่วเนาะก็ให้โสดจักเดือนแหน่เถิน
ขี้กูนี่ <laughs> มานี่ คันอยากสวดเลยไอ้ตายก่อนก็ได้
ยามใดบัดนี้
ฮะ
ยามใด
ยามตายพู้นแหล้วจั่งสวด บัดนี้ ปู่เพิ่นก็เลยว่าอั่นเอ้าปู่ เพิ่นว่า15 มื้อติ เพิ่นคือว่า9 มื้อหนึ่งปู่เลยต่อรองกับปู่แล้วเอา15 มื้อแล้วนะ
เดี๋ยวพี่น้องจั่งไปพ้อกัน
บาดนี้ผู้รักสมรักษาของ จำบ่ได้เดะบัดนี้ ปู่ถ้ำ อินอิหยังวะ ผู้รักษาอยู่โดมไหม ของแท้ โอ้พี่น้องคนที่ลูกเว้ามาเพราะว่าผม ไปหาเพิ่นอยู่บ่สงสัยผมบ่ถามชื่อเพิ่นเพิ่นก็บ่บอกเดะ ว่าเป็นเพิ่นเป็นถ้ำแม่คือ พี่ยิ่งยศนะ เคยพากำนัน มาหาเพิ่นพากำนันพาฮะ พากำนันนั่นตำบล บ้านพิยุทธนั่น มาปัว เศร้า บัดนี้ พี่ยุทธก็เลยโทรหาพี่นางลำพันธ์พี่นางลำพันธ์เลยโทรหาคือบ่รับโทรศัพท์นะ เลยโทรเข้าเบอร์เก ตอนนอนเนี่ย ผมก็เลยออกไป ค่ายเพิ่นก็ จัดแจงอย่างหลายพุ่นพี่น้อง แต่ว่าไงเรื่องความเชื่อถือเนาะ บางคน สิบอกแบบนี้จังบัดนี้ โอ้ย เราเป็นลูกของเราจังซั่นจังซี่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ คนทางหมอ คนทางธรรมทางอัน เรื่องทางเว้าง่ายทางผีซะไป โอ้เราไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ ไปสั่งอันนั้นอันนี้ สั่งเขาตัดต้นไม้สั่งเขาเผาจังซี่แหม สั่งเขาถมเขาเกต เรื่องที่แรกเพิ่นเรียกว่าโอ้สั่งเขาเกต เกตเฮียนเขาตัวพะนะ ที่แรกเขาสิบ่ยอมเลย เลยขอปู่ เฮ็ดจังได๋ลูกหลานก็ขออ่อนขอยอมเลยปู่ลูกหลานบ่ ทางพ่อสงกรานต์เราก็หาเที่ย หูผิดหูถูกแหน่จังซี่นะ แนวว่าไงพ่อสงกรานต์เราก็คนบ่ธรรมดาคือกันเนาะ แต่ว่าบัดนี้ก็ ในสุดท้ายพ่อสงกรานต์ก็เลย ล้มลง ซึ่งที่พ่อสงกรานต์ล้มลงมือแหละ อำนาจเลยถ่ายคลิป ถ่ายลงเฟซลงเฟซเนาะ ผมก็บ่รู้เด้เพราะผมค่อยได้จับโทรศัพท์ ว่านี่ มื้อนั้นประมาณวันที่เท่าไหร่บ่ เปียก็เลยบอกฟังว่าเจ้าของย่างไปเบิ่งพ่อไป เอ้า เราเป็นหยังเลยว่า เอ้าเราคิดข้อแล้วเก็บ เลยมุยาทั่วนะ ยามเช้ามื้อนั้นก็เลยไป บอกไงเอาไก่ไปซ่อม ขี่รถไก่หน้าบ้านไปกันโอ๊ย จังเลยผมหาพ่อเพิ่นก่อนแวะเข้าไปที่แวะเข้าไป พอแวะเข้าไปหาพ่อสงกรานต์ปั๊บ ขึ้นไปฮอดเทิงบ้านพ่อสงกรานต์นั่งอยู่ หลบตาปั๊บหลุดไปเพียง คือหลบตาปั๊บเลยผมบ่เสียไปเลย ก็เลยนึกว่า พ่อสงกรานต์ คือหลบตาลูก ทั้งๆที่ สิบ่หลบตาลูกจักเที่ยแล้วก็ พ่อสงกรานต์นี่ ผมก็เลยถามว่าพ่อเป็นหยัง พ่อเข็ดพ่อตกหมอนมาที่อยากเพิ่นว่า บัดนี้ ข้อพ่อตกหมอน มันเจ็บเป็นนั่นที่ข้อตกหมอนอยู่แล้วจังซี่เนาะ วันนี้ ก็เลยเห็นหมอยาตั้งหั่นเพิ่นไปเอายาตั้งมาจากบ้านไหนผมบ่รู้จักคือกัน
พยาบาลเอามาให้
ว่าพยาบาลเอามาให้ เลยถาม ยาหยัง ยาตั้งพ่อมา ผมก็เลยว่าเดี๋ยวมาผมสิตั้งให้เบิ่ง บายบ่ได้ได้บายได้แต่แม่ผู้เดียว ผมก็เลยบ่บายผมเลยถามว่าใจเก็บหม้องใดก็เลยบีบเบิ่งกันบ่ เปียบ่ทันได้ถึกไหมเก็บพะนะ วันนี้ มันเป็นยังไงบอกฟังกันนะ เรื่องเล่าพ่อตุกมันไปเลย เก็บเขาบนนั้นเดียวบ่เป็นหยังซึ่งผมก็เฝ้าไปเลี้ยงไก่ผมละ ไม่ว่ามันก็ เดี๋ยวสิมาใหม่หรอก พอนั้นปั๊บผมบอกโทรศัพท์ไป บัดนี้ทางโลกโซเชียลเด้อบัดนี้ ช่องคนนั้นช่องคนนี้คือบ่เห็นหนุ่มเอ็ดไปหาพ่อจังซั่นจังซี่ไหม โอ้จังเนาะ คันพ้นลงจากโซเชียลไปนี่ ซ้ำยังอ่ะ
เบิ่งทางแล้ว
ทางเรียนกันเลยโอ้เดี๋ยวผมนี่ ผมไป เรื่องคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังว่าหมู่เฮ็ดคลิปอ่ะพยายามสร้างสรรค์อยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เว้านัวหัวม่วนกัน หรือว่า คอมเมนต์แต่ว่าบางคนคอมเมนต์นี่โอ้เขาฮอดตับฮอดแสบดาก ซึ่งตามหลักแล้วบ่ ผม เห็นผมเป็นจังซี่ผมเป็นคนซื่อตื้อเด้ครับ เบิ่งเอาโลดบักใดบักนั้นเห็นบ่พอสงกรานต์
จะไปหยัง
เอาไปห้องไว้เนาะ
อิหยัง
ไว้ปวดท้องนั่นบ่
ปวดแขน
เอาเลยบ่ได้เอาอันนั้นมาบ่
เอาปิดคลิปซะ
โปรดติดตามตอนต่อไปสิมีอีกสิมาบอกฟังอีก เรื่องแบบไหนแบบไหนแต่ว่า ก็คือเรื่องแบบนี้
มันมืด
อันนี้ผมบ่ทันได้บอกหมดนี่พี่น้อง ให้พอช่วงพอเศร้าหรือว่าแบบไหนกัน เรื่องนี้สิเป็นชื่อเรื่องว่า ผมไปตั้งสัจจะไว้กับ เพิ่น ทรงธรรมเนาะ
มันมืดย้อนแสง
เฮ็ดให้พ่อเศร้าผมสิหายคันเพิ่นหายหรือว่าลูกแข็งแรงอะไรหน่อย ผมสิไปหาเพิ่นไปบวช ก็ตามนั้นพี่น้องครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ คือสิหอบขวัญหรือนำขวัญของพ่อไปให้พ่อซะก่อน สำหรับคลิปนี้เหรอ เฮาก็สิลากันเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สำหรับพี่น้องเบิ่งแล้วก็โปรด วิจารณญาณ ให้เรียบเรียงคำเว้าหรือว่า ฟังไปมันสิเป็นเขาตามรูปร้อยที่ผมบอกว่าหรือแบบไหน อันนี้คือผมบอกความจริงผมฮะ บ่ได้บอกความเท็จแต่ว่า แล้วแต่คนถือบ่ถือสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ